นั่นน่ะดูอยู่ไม่เอาก็ได้
กูเอา
เออช่วยเอาไป
ให้มัน
ช่วยเอาไปไม่งั้นกูก็จะเอา
<laughs>
แต่ไซส์มันดีเนาะ
กองไม่เหล็กดีเหล็กมันดี
ไม่ไม่ขนาดมันดี
อืมอันนี้น่าจะเอาคั้นกะทิ แต่เราไม่ได้คั้นหรอกตอนนี้
อะไรคะ
โอ้อย่างดีเลย
ที่คั้นน้ำส้ม
ที่คั้นน้ำมะนาวพอแล้วค่ะเพราะว่าน้ำส้มเยอะ ดีเนาะ เอานี้ไปเดือด
สกปรกนะ
ไม่ค่ะ เราไปล้างก็ได้นะคะ <laughs> ล้างได้ล้างได้
คุยอะไร
<laughs> ของ ของครัวเครื่องครัว อันนี้
ไปซื้อได้อะไรไปแล้ว
กิโลละหนึ่งร้อยบาท ไม่ไปอย่างละชิ้นละชิ้น หนึ่งร้อยบาท
โอ้ยอยากได้อ่ะ
เอาบอก
แต่มันใหญ่เกิน
ไม่เอาไปกวนในนี่ได้นะ
เอาไปทำขนมอ่ะ
อืม
แต่มันใหญ่เกินอ่ะมันจะกี่บาท
อันเล็กได้ไหม
เอ้ยถ้วยนี้เหมือนถ้วยอบชีสอ่ะ
ไหนวะ
เนี่ยถ้วยที่เอาไว้
อ๋อนี่นะ
เออเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอา
ใช่ ก็ถ้วยอบชีส ถ้วยอบชีสอ่ะมีสองขนาด ได้แล้ว อันนี้เป็น ถ้วยบดงาบดถั่ว
ว่าไป
จริงๆเขาก็จะต้องมี เขาเรียกอะไรนะ สากเล็กๆของเขาอ่ะ มันจะมีสากเฉพาะของเขานะ แล้วเขาบดบดเพราะว่า ถ้างามเล็กตำแล้วมันก็จะคือติดอ่ะเขาเรียกติดมันจะติดติดสากอ่ะเขาบดบดบดอย่างเงี้ย เพื่อไม่ให้ติดแล้วก็ผสมทำ อ่าเขาเรียกเกี่ยวกับเรื่องน้ำสลงน้ำสลัดอะไรเงี้ยของญี่ปุ่นของเกาหลีเขาทำเหมือนกัน
อะไรคะน่ะ
ที่ใส่น้ำตาล ดูสวยดูมีสไตล์
เปิดดูข้างในหน่อย โอ้มันมีที่ล็อกด้วย
แต่ว่าเขาขายเป็นโลขายเป็นแบบนี้
อืม
มันขายเป็นนี่ร้อยห้าสิบแต่ว่าไม่ใช่
เอ้ยขายเป็นชิ้นเหรอ
ไม่ใช่ชิ้นหรอกขายเป็นโล เดี๋ยวเราอยากรู้เราไปไหม <laughs> ไปชักไหม
อ่ะลองดูอ่ะลองดู
ไปลองไปทำแล้วก็จะถาม
มาดู
ร้อยหกสิบเอ็ดบาทค่ะ
โอ้มันหนักกว่าโลนึงเลยเหรอ
มันอันนี้มันคืออยู่ในหมวดสามร้อยห้าสิบหรอโอ
อ๋อสามร้อยห้าสิบ
้ อ๋อแต่อันนี้
อ๋อ
แล้วก็ อันนี้คือสามร้อยห้าสิบ